กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมประเคนเหยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ ในเด็กน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
ผมเล่นมีกันมั้ง
ได้ครับได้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 
ไม่ปากสองป้ามีแค่ซอกับรีวายปะ
ผมปากหนึ่งครับตอนเนี้ย
ไอพี่
มีแค่ซอกับรีวายเนาะที่เหลือไม่น่ามีใครยังไม่ปากสองมั้งห่างกันเยอะป่ะพี่ราเมนปากหนึ่งปากสองปากสาม
ยี่ห้ากับสามสิบครับ ปากสองยี่ห้าปากสามสามสิบ
ครับพี่ชาย
อย่าลืมไปอัปเดตอาวุธกันเด้อ
เอา
ฮะ
อัพใหม่ก็ลบอันเก่าทิ้งจะได้
อะไรวะ ภาพไม่ตรงเหรอ กูมีไกลขนาดนั้นเหรอวะ มีไกลยังวะ
ซี เอ ดี
อะไรนะ
เอสและ ซี ไอ ดี
อันนี้หมื่นนะเว้ยโอ้มันเสีย
มันโอ้มีไกลเกินว่ะ
มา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 เข้ามาแล้ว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 
มามามา
มังกรแดงครับ
ใจเย็นนะไอรีวายตาย
เฮ้ยไอ้โค้มหน่อยโค้มหน่อย
รถที่จอดไม่เรียบร้อย ระบบ
มายากูมอง
เอาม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 า
กรุณาอยู่บนรถของ
มีดมามีดมามีดมา
จนกว่าจะหมดเวลาด้วยค่ะ
ชุบหน่อยชุบหน่อย
โอ้
ยื้อไปเลยยื้อเล่นไปเลยยื้อเล่นไปเลยเดี๋ยวกูเอง
ติดตัวชุบเลยเฮีย
มาดิ
กดทิกไหนนี่ ไม่รู้ มันมีไกลมากนะเลยอะเป็นเพราะอะไรวะหรือว่ากูต้องเปิดเพลงตัวจริงวะ มามามา return return
อุ้ยใครกระพริบกระพริบข้างหลังวะ
ไหน
นู่น นู่น
เข้าก่อนพี่
อ๋อคน
โอ้ยตกใจหมด
กูก็ว่าใครกระพริบกระพริบวะไปเข้าวอเข้าวอ
เข้าก่อน
อย่าบอกเจอมังกรแดงต่อ
ใช่ใช่
ใช่
โอ้โห
เพื่อนเทเยอะเพื่อนเล่นเทเยอะได้อยู่
โอเคโอเค
มาสุด
เจอหกสามหมดตี
เดี๋ยวขึ้นหาเดี๋ยวขึ้นเอง
ไม่ได้ลงเอออันใหม่ไปลงด้วยนะ
เองเลย
ให้มาชุบหน้าธนาคารชุบหน้า
กูขึ้นหา เอาเอาเป็นเอาเป็นฝั่งก่อนเอาเป็นฝั่ง
ลุงอะไรมาเอ้า <laughs> มันได้ไปได้นะลุงไม่ได้ทำอะไร
อุ้ยเอา อะ เหรอไม่รู้
รอรอยืนยืนคนหนึ่งยืนคนหนึ่ง มองตายนะ
เว้ย
ตายตายตาย
เฮ้ยคนอีกคนโต้อีกคนอีกคน
โอ้ย
เฮ้ยมันเสีย เอ ดีด้วยเหรอ มันก็เสีย เอ ดีเฉยเลย เอ้าโต้กูชุบเองเล่นเลยอุ้ยเอ้าเกือบตาย
อ๋อไอ้รีวายตายอีกแล้ว
ของเรา
ไม่ผมมาจัดแล้วเอ้ยมีดผมมาจัดแล้ววะตรงเนี้ย
เอาเอา
เอ้ยเขาชุบหน้าธนาคารคนหนึ่งนะเว้ย
เออเออเห็นแล้วเอาตรงนี้ให้เคลียร์ก่อนได้ แล้ว มีใครตายอีกเปล่าวะทำไมเพื่อนหายไปหนึ่งอ่ะ
นี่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 
อ๋อโอเค
มาหน่อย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 
ช่วยไป ใครอะไอโต้เหรอ
ใช่ใช่ทำไม
เออไปไปช่วยดิไปช่วยเพื่อนกูถามไม่เฉย เออนายกเขาไม่ยืนทำอะไรเนาะ
ลงเตียไปลงลงเตียไป
เออกูพยายามอยู่
ตายตาย เชี่ยโหดจัดเลยว่ะคุย
เดียวตัวเดียว
ตัวเดียวเฮ้ยตัวเดียวมึงก็มาเล่นเลยมึงมาเล่นเลยพวกปลาหลานสามมาเข้ามาเลย
ปล่อยปล่อยปล่อยกูไอ้มองบอกกูปล่อยกูไอ้มองปล่อยกูไอ้มองปล่อยกูไอ้มอง
เอ้ยอันนี้กูต้องกูหรือเปล่าหรือไง เฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
ตาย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 
อืมรีวายน้อง
มีดอย่างมาไอ้อะไร
อ่ะเปิดชุบเขาเลย
เขาเรียกว่าคอมโบป่ะเพื่อน
เอ้ยชุบเขาด้วยนะ
เหี้ยมีดกูมา
มันหมดเวลางัดแล้วเหรอ
ยังมีเวลางัดเนี่ยสิบนาทีเนี่ย
งัดไม่ได้เนี่ย
ลุงไม่มีที่งัดหรือเปล่าคนละคนละที่หรือเปล่าลุงเข้าไอ้นี่หรือเปล่า
เฮียนี่มันงัดลา
โอ้
โทษโทษน้องโทษไม่คนเราไม่มันเป็นมุกมันเป็นมุก น้องมันเป็นมุก
ไอ้หนนนี่ไอ้หนนเซลอีก
เออเสียเสียนะ
มุกมันเป็นมุก
หลุดโซนนะหลุดโซนโดนซอยนะ
ที่อยากให้น้องขำกันไง
อะไรวะอะไรหนนหนนอะไรวะ ใครมีปังอาจมาเรียก
ลุงจะทำแบบนี้แล้วลุง
เป็นหญิง
ไปเรื่อย
ไอ้ลุงมันคือมันมันไปไอ้นี่อันไหนวะลุงข้อไหน
ไม่ไอ้ไอ้ไอ้
เข้าไอ้ร้าน
อ่าเพื่อน
มันจะเอาช็อตที่กู
เป็นมุกน้อง
กูภาพบูทบูทที่ใหม่เข้าไปใน
จะทำให้มันตลก
อ่ะ
อ่า
อ่ะแล้วยังจะได้มันตีกูตายใช่ไหม
กูจะลบเนี่ย
ปึ๊บ มันไปช่วยกูปุ๊บ
พากูไปพาวด้วยไอ้เหี้ย
พูดว่าขอโทษครับเพื่อน
ใครใจดีขึ้นรถให้ลุงเลย
แต่มีดเรามาจัดแต่แกเมย์เป็นเมย์อ่ะ โอ้
ครับครับพี่ชาย
นี่มันลอยมาจากไหน
เชิญจอดรถตามอัธยาศัยของทุกท่านได้เลยค่ะ ขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือนะคะ
นายกเลื้อนทำกล่องกูหายเลย
ค้าง
อย่าร้องนายกเขาดีอะไรเนี่ย
ค้าง
ไอ้หนนไม่แก้ไม้ตัดแล้วทีหนน
เฮ้ย
เยอะนะ
เอเอเอกระชากปะ อะไรวะเนี่ย
ใครยังไม่ได้ลงเบอร์ไอซีไปลงด้วยเด้อ
โอเคโอเค
ลงไอจีได้ไหมล่ะ
ดีเลยนะ
นะพี่
มองไหนบ้านอยู่หลัง
เกียว
มีที่นี่แม่งเล่นมันจัดเลยอะ
เกียว
ไม่แค่ปากหลามนะถ้ามีดอะมันกว่านี้
พี่เกียวอยู่ไหมเนี่ยพี่เกียว
ว่าว่า
เราเจอคอนไหนกูยัง
จัดการพี่บูเลยนะเขาหัวเราะเยาะเย้ยผมเนี่ย
ฉันไม่เด็ดด้วย
ก็ก่อนจัดการตาบูจัดการมึงก่อนไอ้นี้ วายวายแอดมินแอดมินครับเนี่ยผมตียี่สิบทีแล้วเนี่ย
รีว่ามึงตกใจเลยว่าไปเจอมึงมันตะโกนว่าอะไรวะเฮีย บวกสามทั้งตี้
ผมก็บอกว่าเหมือนเราเจอบวกสามคนที่ โคตรโมงอ่ะไอ้
แฟนก็เดินให้แฟนพากลับ
พี่โมงเหรอเห็นเห็นพี่เลิฟมาฟ้องนะว่าพี่เลิฟบอกว่าไอ้รีวายโมงจัดเลยพี่เลิฟบอกเงี้ย
นี่แต่คอนแพ้กูนะเว้ย
ไม่ก็เมื่อกี้พี่เลิฟเขาบอกว่าพี่รีวายโมงจัดเลย
ไม่มีหรอกครับโมงอะไรครับมันไม่มีหรอก เองแต่แทนเองรู้ใช่ไหมว่าคอนแพ้
รู้อยู่พี่ว่าโมง
เป็นที่อ่ะ
มันเกาะด้วยนะ
นายไปไหนเพื่อน นายไปฟาร์มยัง เอารถเราไปไหม
อ่ะตอนถ้าเราถ้าเราไม่อยู่อะไรเสียใจไหม
เสียใจกูแต่งตัวเป็นมึงอ่ะกูคิดถึงมึงจัดอะเอาง่าย
เหมือนกันครับหลังกู
กูขอน
ได้เหมือนกัน
เอาก่อนไหม
ขอกรอบมั้งได้ไหมขอ
เมนี่ซิวิวอลอ่ะ
กูปาจุดความไฟ
ฮันน่า รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ